สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายถึงแบบฝึกหัดนะต้นทุนข้อ สี่ขีดสี่ นะครับ แบบฝึกหัดข้อนี้ บอกว่าบริษัทพัฒนานั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบ ในระหว่างเดือนมิถุนายนดังนี้นะ มิถุนายนที่หนึ่งมีวัตถุดิบคงเหลือนะจากนั้นก็มีทั้งซื้อแล้วก็เบิกใช้ มีทั้งส่งคืนแล้วก็รับคืนจากแผนกผลิตนะแล้วก็ใช้ทั้งอ้อม นะ แล้วก็ให้เราทำอะไรบ้างนะหนึ่งทำบัตรแยกประเภทวัตถุดิบ แบบ perpetual คือแบบต่อเนื่องตามวิธีซื้อก่อนใช้ก่อนคือ first in first out นะ สองก็บันทึกรายวันทั่วไปผ่านไปแยกประเภทคุมวัตถุดิบนะ ทีนี้เราก็จะต้องมีบัตรแยกประเภทวัตถุดิบนี่คือบัตรแยกประเภทวัตถุดิบนะ แล้วก็มี ลงบัญชีนะมีลงบัญชี นะครับ เราก็จะมีลงบัญชีรายวัน นะลงรายวันนี่รายวันแล้วก็ผ่านไป แยกประเภทนะนี่ ก็ดูที่โจทย์ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนนะสองห้าหกมีวัตถุดิบคงเหลือยกมาห้าร้อยหน่วย นะห้าร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบบาทแล้วก็ใส่แยกประเภท บัตรวัตถุดิบอันนี้นะครับ มิถุนายนวันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะ ปริมาณที่เหลือเหลือกี่หน่วยครับตามโจทย์นะ ห้าร้อยหน่วยหน่วยละ ยี่สิบบาทนะห้าร้อยหน่วย ก็ห้าร้อยหน่วยหน่วยละ ยี่สิบบาท เหลือเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินก็คูณกันใช่ไหมฮะ ก็คูณกันเท่ากับห้าร้อยหน่วย คูณหน่วยละ ยี่สิบบาท เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ก็เหลือเท่านี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปบันทึกในแยกประเภทนะในแยกประเภทคุมยอดชื่อบัญชีว่า คุมวัตถุดิบ นะคุมวัตถุดิบ มิถุนายนวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่หนึ่งนะเป็นยอดยกมา ยอดยกมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งเท่าไหร่ ยอดยกมาสองหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหม ก็เป็นหนึ่งหมื่นบาท อย่างนี้นะยอดยกมา หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นดูโจทย์ต่อนะครับนี้ก็บันทึกเรียบร้อยแล้ว นะ วันที่ห้าซื้อมาแปดร้อยหน่วยนะซื้อมาแปดร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบสองบาทนะก็บันทึกที่บัตรวันที่ห้า ซื้อมา แปดร้อยหน่วย หน่วยละ ยี่สิบสองบาทนะรวมเงินเท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับ แปดร้อยคูณด้วย ยี่สิบสองก็เป็นนั้นว่ารับเข้ามานะโดยซื้อมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ วันที่ห้ามีวัตถุดิบเหลือเท่าไหร่ของเดิมของเก่าก็ยังเหลืออยู่คือห้าร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท นะและของใหม่ที่ซื้อมาอีกแปดร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบสองบาทเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกร้อย บาทนะ วัตถุดิบก็จะเหลือสองราคาด้วยกันนะครับสองราคาด้วยกัน ฮะ คราวนี้เราก็มาลงบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปวันที่ห้านะรายวันทั่วไป วันที่ห้ามิถุนายน ซื้อมาก็เดบิตคุมวัตถุดิบนะ เครดิตเจ้าหนี้ ก็ซื้อวัตถุดิบ เป็นเงินเชื่อ นะ เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะฮะ นะอันนี้ก็บันทึกไป จากนั้นก็จะผ่านไปแยกประเภทคุมวัตถุดิบนะผ่านไปแยกประเภทด้านเดบิตนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย วันที่ห้าใช่ไหมฮะ ชื่อตรงข้ามก็คือเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ เจ้าหนี้ ก็ผ่านไปแยกประเภทแล้วนะครับ วัตถุดิบก็จะเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ซึ่งจะตรงกับ ยอดคงเหลือในบัตรนะ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ นะ อันนี้ผ่านไปแยกประเภทแล้วนะครับอ่าทีนี้ต่อไป ก็ดู โจทย์ว่าไง ซื้อมาอีกแปดร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบสี่บาทก็ลงที่บัตรก่อนนะวันที่เท่าไหร่เอ่ย สิบสองนะสิบสอง ซื้อมาอีกแปดร้อยหน่วยรับเข้ามาหน่วยละกี่บาทครับ ยี่สิบสี่บาทครับ ยี่สิบสี่บาทนะก็เท่ากับ แปดร้อยคูณด้วยยี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยของวันที่ห้าที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้อันนี้ยังไม่ได้ใช้เพราะนั้นก็ยังเหลือเหมือนเดิม นะ แปดร้อยก็ยี่สิบบาท ยี่สิบสองนะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วที่ซื้อมาใหม่อีกแปดร้อยหน่วยละยี่สิบสี่เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะวันที่สิบสองก็จะเหลือกี่ราคาครับ เหลือสามราคาใช่ไหมครับเหลือสามราคา เราก็มาดูว่าแล้วเราจะลงบัญชีนะลงบัญชี วันที่ วันที่เท่าไหร่ครับ สิบสองใช่ไหมฮะวันที่สิบสอง ก็เดบิตคุมวัตถุดิบแล้วก็เครดิตแหละครับเจ้าหนี้ ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะ จากนั้นก็จะผ่านไปแยกประเภทคุมวัตถุดิบด้านเดบิต หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับด้านเดบิต หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย อย่างนี้นะวันที่ สิบสองก็เป็น เจ้าหนี้ นะเหลือก็เป็นหกสี่หมื่นหกพันแปดร้อยนะ อันนี้ก็ผ่านไปแยกประเภทแล้ว นะบัญชี บัญชี คุมวัตถุดิบบัตรวัตถุดิบก็ต้องเหลือเท่ากับแยกประเภทคุมวัตถุดิบนะครับ ดูโจทย์จากสิบสองก็เป็นสิบห้าเบิกใช้นะเบิกใช้ หนึ่งพัน หน่วยเบิกใช้วันที่ สิบห้า เบิกใช้ก็ลงช่องจ่ายนะ หนึ่งพัน หน่วย นะราคาไหนมาก่อนครับตามราคานี้ราคายี่สิบมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ยี่สิบสองตามลำดับดังนั้นยี่สิบนี้มีห้าร้อยหน่วยก็เบิกห้าร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบ ยังไม่พอเพราะเบิกพันหน่วยก็อีกห้าร้อยหน่วยหน่วยละ ยี่สิบสองนะครับเบิกไปทั้งสิ้นเท่าไหร่นะ ก็เท่ากับห้าร้อยคูณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ นะก็เท่ากับ ห้าร้อย คูณ ยี่สิบสอง นะ ก็เบิกไปเท่านี้นะครับ เหลือเท่าไหร่ครับห้าร้อยนี้หมดแล้วแต่แปดร้อยนี้ยังเหลือไหมครับ เหลือเท่าไหร่เหลือสามร้อยโอเคนะสามร้อย ราคายี่สิบสอง อีกแปดร้อยราคายี่สิบสี่นะครับ อ่า สามร้อยราคายี่สิบสองเป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยคูณยี่สิบสองนะครับ นะ แปดร้อยคูณยี่สิบสี่ก็หมื่นเก้าพันสองร้อยนะอันนี้ ครับ นะแบ่งเส้นให้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับนะ ตอนนี้เมื่อวัตถุดิบจ่ายออกไปนะ เราก็ต้องลงบัญชีนะลงบัญชีรายวันทั่วไปเบิกไปใช้วันที่สิบห้าเบิกไปใช้ ใช้ในการผลิตก็เดบิตบัญชีงาน ระหว่างทำแล้วก็เครดิตบัญชี คุมวัตถุดิบนะ ก็เบิก เบิกใช้ ทางตรงนะเบิกใช้ทางตรง ก็เบิกใช้ทางตรง นะ เบิกไปพันหน่วยใช่ไหมครับตรงนี้จะลงพันไม่ได้นะต้องลงเป็นเงินถามว่าเป็นเงินเท่าไหร่เราก็ต้องดูนี่ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ เป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาท นะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ ผ่านไปแยกประเภทวัตถุดิบด้านเครดิตนะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ตรงนี้ด้านเครดิต สองหมื่นหนึ่งพัน บาท นะ มิถุนายน วันที่สิบห้าใช่ไหมครับ ไปบัญชีงานระหว่างทำนะ เบิกไปใช้ละ วัตถุดิบที่เหลือในบัญชีคุมยอดก็จะมีเป็น สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ดูซิว่าเท่ากับบัตรไหมครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ใช่ไหมครับเท่ากันนะครับ จากนั้นก็ดูต่อไปโจทย์ว่าไง สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ ซื้อวัตถุดิบแปดร้อยหน่วย ยี่สิบ ซื้อวัตถุดิบแปดร้อยหน่วยหน่วยละยี่สิบบาทวันที่ยี่สิบ ซื้ออีกเท่าไหร่ครับเพิ่มมาอีกรับมาอีกแปดร้อยหน่วยหน่วยละ ยี่สิบบาทนะครับ อ่ายี่สิบบาท ก็เป็น หมื่นหกพัน ใช่ไหม หมื่นหกพัน นะ วัตถุดิบที่เหลือ นะอันนี้ของเก่าที่เหลืออ่าของเก่าสามร้อย ยี่สิบสองก็เป็น หกพันหกร้อย แปดร้อย ยี่สิบสี่เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย และของที่ซื้อใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแปดร้อย หน่วยละยี่สิบเป็น หมื่นหกพัน อย่างนี้นะ ก็บันทึกในบัตรก่อนนะ หลังจากบันทึกในบัตรเสร็จเรียบร้อยก็ไปบันทึกในรายวันทั่วไปนะว่าซื้อเข้ามาอีก หมื่นหกพัน นะลงรายวัน วันที่เท่าไหร่ครับยี่สิบนะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบซื้อเข้ามาก็เดบิตบัญชีคุมวัตถุดิบเครดิตเจ้าหนี้นะก็ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ แล้วก็ผ่านไปบัญชีแยกประเภทคุมวัตถุดิบนะนี่ผ่านไปแล้วนะครับ ด้านเดบิต หนึ่งหมื่นหกพัน นะก็ด้านเดบิตด้านนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน วันที่ยี่สิบนะอันนี้ก็เป็นเจ้าหนี้อีกแล้ว นะครับ วัตถุดิบก็เหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ต้องเท่ากับบัตรนะ บัตรใช่ไหมสามยอดรวมกันลองรวมสิครับ สามยอดรวมกันได้หนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะตรงไหมครับ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตรงนะครับ ยี่สิบสี่เบิกไปใช้ในการผลิตอีกเจ็ดร้อยหน่วยนะครับ ที่บัตรก่อนนะครับวันที่ยี่สิบสี่ เบิกใช้ก็ลงช่องจ่ายกี่หน่วยครับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหน่วยเจ็ดร้อยหน่วยเอา ราคาไหนเบิกก่อนครับยี่สิบสองกับยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่ายี่สิบสองมีสามร้อยหน่วยนะหน่วยละยี่สิบสอง อีกสี่ร้อยหน่วยต้องหน่วยละยี่สิบสี่ นะ ครับ เท่ากับสี่ร้อยคูณยี่สิบสี่นะครับ ก็เหลือ เก้าพันหกร้อย นี้นะ อ่า สามร้อยหน่วยนี้หมดแล้ว แปดร้อยหน่วยนี้ถูกเบิกไปสี่ร้อยก็ยังเหลือเท่าไหร่ครับจากแปดร้อยเบิกไปสี่ร้อยก็ยังเหลืออีกสี่ร้อย ยี่สิบสี่ แล้วก็แปดร้อย ยี่สิบ นะ สี่ร้อยคูณยี่สิบสี่ก็ได้ เก้าพัน เท่าไหร่ครับ เก้าพันหกร้อย แปดร้อยคูณยี่สิบได้ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ อันนี้บันทึกบัตรก่อนนะครับ หลังจากบันทึกบัตรเสร็จเรียบร้อยเราก็นำรายการนี้ไปบันทึกรายวันนะ ว่าได้เบิกวัตถุดิบไปอีกแล้วเท่าไหร่ครับลองรวมสิครับเบิกไป หมื่นหกพัน เท่าไหร่สองร้อยนะ หมื่นหกพันสองร้อย ลงรายวันทั่วไปวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เบิกวัตถุดิบก็เดบิตบัญชีงานระหว่างทำใช่ไหมฮะ เครดิตคุมวัตถุดิบนะก็เบิกวัตถุดิบใช้ทางตรง นะเท่าไหร่ครับ หมื่นหกพันสองร้อย บาทนะ หมื่นหกพันสองร้อย บาทนะลงบัญชีรายวัน ลงเสร็จแล้วก็ผ่านไปแยกประเภทคุมวัตถุดิบนะผ่านไปแยกประเภทคุมวัตถุดิบ ด้านเดด้านเครดิต หมื่นหกพันสองร้อย ด้านเครดิต หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นี่ วันที่ ยี่สิบสี่นะวันที่ยี่สิบสี่ ก็เป็นงานระหว่างทำเช่นกันนะ ก็ผ่านไปแยกประเภทแล้วนะครับ ก็ดูโจทย์ต่อนะ คืนวัตถุดิบที่ซื้อมาเมื่อวันที่ยี่สิบ สี่สิบหน่วยเพราะว่าชำรุด นะคืนนะ ก็จ่ายออกไปนะคืนคืนวันที่ ยี่สิบห้าคืนสี่สิบหน่วย ยี่สิบห้าคืน สี่สิบหน่วย จากการซื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบจากการซื้อเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบซื้อมาหน่วยละ ยี่สิบบาทเพราะนั้นก็ยี่สิบบาท นะ ยี่สิบคูณสี่สิบนะก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ่าก็เป็นแปดร้อย นะแปดร้อยแต่นี้วัตถุดิบคงเหลือก็ต้องลดลงไปสี่สิบ ถามว่าลดลงไปราคาไหนที่ลดลงครับ ราคานี้ หรือราคานี้ ราคายี่สิบใช่ไหมที่ลดลงเพราะนั้นราคายี่สิบสี่ยังเท่าเดิมนะครับ สี่ร้อยก็เป็นยี่สิบสี่ นะ ส่วนแปดร้อยตอนนี้ก็เหลือเจ็ดร้อยหกสิบแล้วเพราะคืนไปนะ คืนไปสี่สิบหน่วยนะครับ ก็คูณกันนะ นะ ตีเส้นปิดวันนะจะได้ไม่งงนะครับ อ่าคืนก็เครดิตวัตถุดิบออกแปดร้อยบาทไปลงรายวันเครดิตออกนะครับลงรายวันวันที่ เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบห้าเครดิตออก แล้วเครดิตคุมวัตถุดิบออกนะ แปดร้อยบาทนะ และเดบิตอะไรครับคืนให้เจ้าหนี้ก็ต้องเดบิตเจ้าหนี้ใช่ไหมครับเจ้าหนี้ก็ลดลง แปดร้อยนะ ส่งคืน วัตถุดิบ ให้เจ้าหนี้นะครับ ผ่านไปแยกประเภทด้านเครดิตแปดร้อยนะเพราะนั้นด้านเครดิตตรงนี้ก็ แปดร้อยวันที่ ยี่สิบห้านะ อันนี้ก็ต้องเป็น เจ้าหนี้ นะ วัตถุดิบก็จะเหลือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะ เหลือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ อ่าดูโจทย์ แผนกผลิตคืนมานะ ยี่สิบสี่หน่วยคืนมาแผนกผลิตคืนมาเราก็รับเข้ามานะรับเข้ามายี่สิบสี่หน่วย วันที่ยี่สิบแปด รับเข้ามายี่สิบสี่หน่วย แต่นี้หน่วยละเท่าไหร่ก็ต้องดูว่าที่เบิกไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะเบิกไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่นะครับเบิกไปนะครับ ซื้อก่อนก็ใช้ก่อนใช่ไหมฮะใช้ก่อนนะอันนี้ถามว่าเขาเบิกไปสองราคาราคาไหนใช้ก่อนครับ ราคายี่สิบสองใช้ก่อนราคายี่สิบสี่ใช้ที่หลังใช้ไม่หมดก็ต้องเหลือราคายี่สิบสี่บาท นะฮะก็เหลือยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่หน่วย ก็บังเอิญนะยี่สิบสี่หน่วยนะแล้วก็ยี่สิบสี่บาทด้วย นะ ก็คูณไปนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะนะห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ นะ ปรากฏว่าอ่ายี่สิบสี่หน่วยนี้ นะหน่วยละยี่สิบสี่นี้อ่ายังยัง ยังยังไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะยี่สิบสี่นะโอเคนะยี่สิบสี่นี้ อ่ายังยังเบิกไปใช้ไม่หมดนะแล้วได้กลับคืนมาอีกยี่สิบสี่หน่วยเหมือนกันก็เลยกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบสี่หน่วยละ ยี่สิบสี่ นะ ส่วนเจ็ดร้อยหกสิบก็ยังเหมือนเดิมนะหน่วยละ ยี่สิบนะครับ ก็คูณกันเข้าไปนะครับ อ่าคราวนี้ก็ ตรงนี้เราก็ต้องมาบันทึกบัญชีรับวัตถุดิบคืนกลับมาใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบแปดลงบัญชีรับวัตถุดิบคืนกลับมา ก็เดบิตคุม วัตถุดิบพอรับคืนกลับมาจากแผนกแผนกผลิต จากแผนกผลิตก็เครดิตงานระหว่างทำ นะรับคืนวัตถุดิบ ที่เหลือจากแผนกผลิต นะ รับคืนมาเป็นเงินกี่บาทนะเราก็ดูตามบัตรนะเป็นเงินกี่บาท ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทใช่ไหมฮะ นั้นก็ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท ก็จะผ่านไปแยกประเภทนะผ่านไปแยกประเภท ห้าร้อยเจ็ดสิบหกด้านเดบิตใช่ไหมฮะห้าร้อยเจ็ดสิบหกด้านเดบิต ด้านเดบิต ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะ ยี่สิบแปดนะมาจากงานระหว่างทำคืนมาจากแผนกผลิต นะฮะ สุดท้ายนะเบิกใช้ทางอ้อมสี่ร้อยหน่วยนะครับเบิกใช้ทางอ้อม สี่ร้อยหน่วย สี่สิบหน่วยไม่ใช่สี่ร้อยหน่วย เบิกก็ วันที่ สามสิบ สี่สิบหน่วยนะสี่สิบหน่วยใช้หน่วยละ ยี่สิบสี่บาทนะยี่สิบสี่บาท คูณยี่สิบสี่นะครับ ก็เบิกใช้ไปเก้าร้อยหกสิบบาทสี่สิบหน่วยเหลือเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้นะ อ่านะครับ เบิกใช้ยี่สิบสี่อ่ะสี่สิบหน่วยหน่วยละยี่สิบสี่บาทนะเพราะฉะนั้นยอดสี่ร้อยยี่สิบสี่นี้นะต้องถูกเบิกไปสี่สิบหน่วยนะถูกเบิกไปสี่สิบหน่วย นะก็เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ถูกเบิกไปเท่าไหร่ครับสี่สิบหน่วย ก็เหลือสามร้อยแปดสิบสี่นะเจ็ดร้อยหกสิบก็ยังเหลือเหมือนเดิม นะ สามร้อยแปดสิบสี่หน่วยคูณหน่วยละ ยี่สิบสี่บาทนะ อันนี้ก็หนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จ่ายวัตถุดิบไปเก้าร้อยหกสิบบาทก็ไปลงรายวันทั่วไปนะเก้าร้อยหกสิบบาท วันที่ สามสิบ เครดิตคุมวัตถุดิบนะ แล้วก็เดบิตบัญชีคุม โสหุ้ยการผลิตนะ เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยหกสิบบาท เบิก ใช้ทางอะไรครับ ทางอ้อมนะครับ <coughs> ผ่านไปแยกประเภทด้านเครดิตเก้าร้อยหกสิบนะครับ เก้าร้อยหกสิบด้านเครดิตนะ วันที่สามสิบนะไปคุม โซหุยการผลิตนะ อ่าก็ดูนะลงรายวันผ่านไปแยกประเภทแล้ว ตอนนี้วัตถุดิบคงเหลือเท่าไหร่ครับ คงเหลือ ในบัญชีคุมเหลืออยู่ สองหมื่นสี่พัน สี่ร้อยสิบหก นะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งจะต้องตรงกับบัตรบัญชีวัตถุดิบนะบัตรแยกประเภท ใช่ไหมเอ่ยลองดูสิครับรวมเนี่ย วันสุดท้าย ใช่ไหมครับตรงไหมครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก อันนี้คือบัญชีคุมยอด ส่วนนี้คือบัตรอะไรครับบัตรแยกประเภท นะ จะได้ยอดที่ เท่ากันนะครับนะ ครับก็ แค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับ